สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือและมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันที่ห้า ค่ำวานนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือและมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ก่อนจะมีเหตุที่เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศ โดยเมื่อวานนี้เป็นวันที่ห้า มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจำนวนสองคน ได้แก่นายสลาคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาภาษาไทยเป็นผู้มีความสามารถและเชี่ยวชาญด้านการใช้ภาษาไทย เป็นนักร้อง เป็นนักประพันธ์เพลงลูกทุ่ง และหมอลำ มีหลักในการเขียนเพลงที่เป็นระบบ ทำให้ผลงานมีคุณค่าต่อสังคมและการศึกษา รวมไปถึงการส่งเสริมสุขภาพจิต และนายบุญมีล้อมวง เข้ารับพระราชทานปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเป็นผู้มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในการทำผลิตภัณฑ์เครื่องทองเหลืองแบบโบราณได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือสาขาช่างฝีมือดั้งเดิมของกระทรวงวัฒนธรรม และได้ก่อตั้งศูนย์อนุรักษ์หัตถกรรมทองเหลืองบ้านป่าอาวเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีได้พัฒนาอุทยานการศึกษาเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกศูนย์การเรียนรู้อย่างน้อยให้มีความพร้อมสูงสุดในการดำเนินโครงการฟาร์มเกษตร ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์ โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและโครงการศูนย์บูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นตลอดจนการเตรียมการโครงการจัดการศึกษาหลักสูตรนานาชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิได้จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรมสร้างองค์กรธรรมาภิบาลส่งเสริมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นและเป็นต้นแบบของการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมเพื่อชุมชนเพื่อรับใช้ท้องถิ่นและสังคมอย่างเหมาะสมและยั่งยืน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร ในปีนี้สภาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ได้ขอพระราชทานทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การจัดการการท่องเที่ยวแบบบูรณาการแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณที่พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในด้านการจัดการการท่องเที่ยวแบบบูรณาการอย่างลึกซึ้ง พระราชกรณียกิจต่างๆเป็นที่ประจักษ์ให้เห็นอย่างอเนกอนันต์ และขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระองค์ทรงงานอันเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองโดยเฉพาะการทรงงานด้านการบริหารองค์การและมูลนิธิเพื่อสาธารณกุศลและทรงติดตามการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด ในการนี้ได้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสองคนและพระราชทานปริญญาแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกและปริญญาโทรวมจำนวน สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้กล่าวได้ว่าเป็นนักพัฒนาโดยได้รับการศึกษาอบรมด้านบริหารการพัฒนามาโดยตรงจนมีความสามารถที่จะเป็นผู้นำในการพัฒนาประเทศได้ การเป็นผู้นำดังกล่าวหมายถึงเป็นผู้กำหนดทิศทางในการพัฒนาซึ่งมีสิ่งสำคัญที่จะต้องคำนึงถึงอยู่สองประการ ประการแรกการพัฒนานั้นต้องกระทำบนพื้นฐานความเป็นจริงของประเทศและในขณะเดียวกันก็ต้องเท่าทันกับความเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งในด้านสภาวะแวดล้อมสถานการณ์ตลอดจนวิทยาการต่างๆประการที่สองการพัฒนาอาจสำเร็จผลได้ไม่ง่ายนักหากประชากรส่วนใหญ่ยังไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะก้าวทันความเปลี่ยนแปลงและความเจริญของบ้านเมืองตน นักพัฒนาทุกคนจึงมีหน้าที่อย่างสำคัญที่จะต้องศึกษาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเทศของเราและสภาวะการของโลกให้เข้าใจชัดแล้วกำหนดแนวทางที่จะพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าไปอย่างเหมาะสมถูกต้อง พร้อมกันนั้นก็พัฒนาทรัพยากรบุคคลให้มีความรู้ความสามารถทัดเทียมกับความเจริญก้าวหน้าสอดคล้องกับทิศทางในการพัฒนาบ้านเมือง ถ้าทำได้แต่ละคนก็จะสามารถปฏิบัติบริหารงานพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิผลอันจะทำให้ประเทศของเราดำรงมั่นคงและก้าวไกลไปในโลกได้โดยสวัสดี ในตอนเย็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลสาขาการแพทย์ได้แก่เซอร์เกรกอรี พอลวินเทอร์คณบดีวิทยาลัยทรินิตี้มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์สหราชอาณาจักร และสาขาการสาธารณสุขได้แก่ศาสตราจารย์นายแพทย์วลาดิเมียร์ ฮาชินสกี้ศาสตราจารย์พิสิทธิ์มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นออนแทรีโอประเทศแคนาดา เซอร์เกรกอรี พอลวินเทอร์เป็นนักชีวเคมีระดับชั้นนำของโลกที่ได้ริเริ่มพัฒนาเทคโนโลยีการสร้างและดัดแปลงโมเลกุลของแอนติบอดีให้มีประสิทธิภาพสูงลดความเป็นสิ่งแปลกปลอมลงนำไปสู่ความก้าวหน้าในการพัฒนายากลุ่มใหม่จากชีวโมเลกุลซึ่งมีประโยชน์อย่างมากในการรักษาโรค เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นนั้นทำให้เกิดความก้าวหน้าทางการแพทย์อย่างมาก เป็นพื้นฐานสำคัญที่นำไปสู่การพัฒนาแอนติบอดีจำนวนมาก ซึ่งเป็นยากลุ่มใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงในการรักษาโรคที่เดิมรักษาได้ยากและมีผลข้างเคียงสูง เช่นโรคกลุ่มภูมิคุ้มกัน โรครูมาตอยด์และโรคมะเร็ง ตลอดจนเกิดการพัฒนายาใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมียากลุ่มแอนติบอดีที่ได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วกว่า ห้าสิบ ชนิด และมียาใหม่ขึ้นทะเบียนเพิ่มอีกปีละ สามถึงห้า ชนิด เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอนามัยของผู้ป่วยนับร้อยล้านคนทั่วโลก ศาสตราจารย์นายแพทย์วลาดิเมียร์ ฮาชินสกี้ เป็นผู้นำด้านโรคหลอดเลือดสมอง และภาวะสมองเสื่อมจากปัญหาหลอดเลือด เป็นผู้ริเริ่มนำคำว่า Brain Attack มาใช้ เพื่อสื่อถึงความฉุกเฉินของโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน เป็นการเตือนให้ผู้ป่วยรีบไปโรงพยาบาลทันที แทนที่จะสังเกตอาการอยู่ที่บ้าน ซึ่งขณะนี้ได้กลายเป็นมาตรฐานในการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองทั่วโลก รวมทั้งเป็นผู้ค้นพบบทบาทที่สำคัญของสมองส่วนอินซูล่า ซึ่งมีผลต่อการเต้นผิดปกติของหัวใจ นำไปสู่การเสียชีวิตทันที ทำให้ลดอัตราการตายของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองได้อย่างมาก อีกทั้งเป็นผู้บัญญัติคำว่าสมองเสื่อมจากการขาดเลือด พร้อมทั้งสร้างเกณฑ์การแยกภาวะสมองเสื่อมชนิดอัลไซเมอร์ ออกจากภาวะสมองเสื่อมจากการขาดเลือด โดยผลงานทำให้วงการแพทย์สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง และลดอัตราการเกิดภาวะสมองเสื่อมได้ในผู้ป่วยนับล้านคนทั่วโลก รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล เป็นรางวัลที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ตั้งขึ้น เพื่อถวายเป็นพระราชานุสรณ์แด่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ในโอกาสจัดงานเฉลิมฉลองร้อยปี แห่งการพระราชสมภพ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยพิจารณามอบรางวัลแก่บุคคล หรือองค์กรทั่วโลกที่มีผลงานดีเด่น เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติทางด้านการแพทย์หนึ่งรางวัล และด้านการสาธารณสุขหนึ่งรางวัลเป็นประจำทุกปี รางวัลประกอบด้วย เหรียญรางวัล ประกาศนียบัตร และเงินรางวัล หนึ่งแสนเหรียญสหรัฐ สำหรับผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คน จาก ยี่สิบสี่ ประเทศ คณะกรรมการได้พิจารณากลั่นกรองจากผู้ได้รับการเสนอชื่อ โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานพิจารณาตัดสินเป็นขั้นสุดท้าย ซึ่งตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา มีบุคคลหรือองค์กรได้รับรางวัลนี้แล้วทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ ราย ในจำนวนนี้มี สี่ รายที่ได้รับรางวัลโนเบล และเป็นคนไทย สี่ ราย โอกาสนี้มีพระดำรัสแก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัล
ที่มีประสิทธิภาพอย่างมาก
นั้น จำเป็นต้องมีการศึกษาค้นคว้าวิ
ส่วนผลงานของศาสตราจารย์เพื่อให้ได้มาซึ่งตัวยาและวิธีการรักษาโรคอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งต้องมีการบริหารจัดการที่ดีเพื่อให้การรักษาและการป้องกันโรคบรรลุผลสำเร็จ ผลงานของเซอร์เกรกอรี พอลวินเทอร์นับเป็นตัวอย่างอันดีในการค้นคว้าวิจัยจนได้ยารักษาโรคกลุ่มใหม่จากชีวโมเลกุลที่มีประสิทธิภาพอย่างมาก ส่วนผลงานของศาสตราจารย์นายแพทย์วลาดิเมียร์ฮัชชินสกี้ก็เป็นแบบฉบับของการบริหารจัดการทั้งในด้านการดูแลรักษาและการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งใช้เป็นมาตรฐานอยู่ในปัจจุบัน ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความนิยมชื่นชมด้วยอย่างยิ่งที่ท่านทั้งสองได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปีนี้ และเต็มใจยินดีที่จะกล่าวว่าผลงานจากความภาคเพียรและความทุ่มเทเสียสละของท่าน เป็นการเสริมสร้างความเจริญก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่ของการแพทย์และการสาธารณสุข ขอให้เกิดประโยชน์อันไพศาลแก่มวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถวัดด่านในจังหวัดนครราชสีมา วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปยังวัดด่านในตำบลด่านในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาในการนี้ทรงพระสุรายทรงเจิมและทรงปิดทองลูกนิมิต จากนั้นทรงตัดสาแหรกลูกนิมิตลงในหลุม วัดด่านในสังกัดพระสงฆ์คณะสงฆ์มหานิกายเดิมชื่อวัดเนินสง่าป่ายางงามตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด วัดด่านในได้รับการพัฒนาอย่างเป็นระบบโดยพระครูศรีปริยัติวิสุทธิ์เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน อาทิมีการก่อสร้างอุโบสถและกำแพงแก้วเพื่อเป็นที่ประกอบกิจของสงฆ์สำหรับการทำสังฆกรรม สร้างศาลาอเนกประสงค์สร้างอาคารวิปัสสนาเพื่อการปฏิบัติธรรมรวมทั้งกุฏิสงฆ์หลังใหม่ห้องน้ำและห้องสุขาเพื่อเป็นที่รองรับพระสงฆ์และประชาชนจากทั่วประเทศที่เข้าไปปฏิบัติธรรม ซึ่งวัดด่านในเป็นหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลด่านในและเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่ สี่สิบห้า มีการจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมตลอดทั้งปีอันเป็นงานหลักในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แพร่หลายในชุมชนและประเทศชาติ หน่วยงานต่างๆร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและถวายเป็นพระราชกุศล วันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นในนามคณะนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น สามสิบสอง เป็นประธานในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์ถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งในช่วงนี้คณะนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น สามสิบสอง คณะคู่สมรสนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น สามสิบสอง สถาบันพระปกเกล้ารุ่น ห้า คณะนักศึกษาหลักสูตรนักบริหารการยุติธรรมทางปกครองระดับสูงรุ่นที่ สาม กลุ่มบริษัทอมรรัชดาบริษัทเจียมพัฒนาพลังงานอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ภาควิชาพฤกษศาสตร์และชมรมศิษย์เก่าพฤกษศาสตร์และพันธุศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบริษัท เค จี วิศวกรรมจำกัดบริษัท เค จี Energy จำกัดครอบครัวธีรนิติครอบครัววันไทยธนวงศ์ครอบครัวเรืองวิเศษบริษัทชบารีสอร์ทจำกัดและบริษัท โกลเด้นพอลจิวเวลรี่จำกัดร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพ สำหรับพระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์ถวายพระบรมศพนิมนต์มาจากวัดเสนาสนารามวัดป่าศรีถาวรวัดนิเวศธรรมประวัติวัดราชบำรุงวัดราชปุณณารามวัดบ้านรามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดเจดีย์หลวงวัดพระธาตุดอยสุเทพวัดหัวฝายจังหวัดเชียงใหม่และวัดดงหนองเป็ดจังหวัดเชียงราย เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีบุคคลคณะบุคคลและบริษัทต่างๆร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชประกอบด้วยครอบครัวกิติบุญญาครอบครัวตระกูลสวยพริ้งคนไทยในยุโรป สิบแปด ประเทศบริษัทอาร์ตคอจำกัดรองศาสตราจารย์ระพีพลพโววาทคณะเพื่อนและญาติชาวมพ ประสบกนิกรยุวาบริษัทดนุเดชอุตสาหกรรมจำกัดนางสาวทักษอรเจียมบุรเศรษฐ์นายคัชพลสินทวถาวรนางแพรวพันธ์ยามเพวันบริษัท เอ เอ็ม ซี International Consulting จำกัด คณะนักศึกษาพระอภิธรรมวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและบริษัท ที เอช Tech ประเทศไทยจำกัด มีรองศาสตราจารย์ระพีพงศ์พโววาทเป็นประธานในการบำเพ็ญกุศลสวดมาติกาถวายพระบรมศพ โดยพระสงฆ์สิบรูปจากวัดสุทัศน์เทพวรารามสวดมาติกาและสดับประกรณ์ ประชาชนจำนวนมากเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ วันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีประชาชนจากในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นจำนวนมาก โดยมีทั้งภิกษุสงฆ์นักเรียนนักศึกษาลูกเสือชาวบ้านและประชาชนทั่วไปซึ่งวันนี้กระทรวงมหาดไทยได้อำนวยความสะดวกประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดแพร่และจังหวัดพิษณุโลกมากราบถวายบังคมพระบรมศพ ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าหน้าที่นำอาหารและน้ำดื่มพระราชทานไปแจกให้แก่ประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพได้รับประทาน โดยวันนี้อาหารมื้อเช้ามีข้าวมันไก่ข้าวเหนียวไก่ซาลาเปา มื้อเที่ยงข้าวเหนียวหมูทอดและเฉาก๊วยส่วนมื้อเย็นเป็นลาบปลาดุกฟูผัดพริกขิงไข่ต้มอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สำหรับเมื่อวานนี้มีประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพจำนวน สามหมื่นห้าพันแปดร้อยแปด คนมียอดเงินโดยเสด็จพระราชกุศล สามล้านสองแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบหก บาท สารคดีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าด้วยพระมหากรุณาธิคุณในวันนี้ขอเสนอโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่หนึ่งฝางจังหวัดเชียงใหม่ที่ทรงสร้างขึ้นด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สำหรับรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรชนิดต่างๆของเกษตรกรในพื้นที่ชนบทและพื้นที่ห่างไกลมาทำการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม
โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่หนึ่งฝางหมู่บ้านยางตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในน้ำพระราชหฤทัยอันยิ่งใหญ่ของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าที่ก่อเกิดจากความห่วงใยราษฎรในพื้นที่ภาคเหนือ โดยเฉพาะเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารและนับเป็นโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปแห่งแรกที่สร้างด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า สำหรับรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรชนิดต่างๆของเกษตรกรในพื้นที่ชนบทและพื้นที่ห่างไกล มาทำการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มได้แก่ ผลผลิตกลุ่มน้ำผลไม้ผลไม้อบแห้งเช่นสตรอเบอรี่กลุ่มผลิตภัณฑ์แป้งถั่วเหลืองกลุ่มผลิตภัณฑ์จากมะเขือเทศรวมทั้งผลไม้เมืองหนาวบรรจุกระป๋องเป็นผลิตภัณฑ์หลักภายใต้ชื่อดอยคำ
ในแง่ของการปรับปรุงโรงงานหลวงกลับขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับตั้งแต่วัตถุประสงค์เริ่มแรกที่ที่สร้างเนี่ยพระองค์ท่านก็คง คงมองเห็นว่ามีความจำเป็นในแง่ของการแปรรูปนะครับหลังจากที่ส่งเสริมไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่แปรรูปเราส่งสดไปเนี่ยมันไปกรุงเทพลำบากเพราะฉะนั้นก็แปรรูปซะก่อนติดตราสัญลักษณ์เข้าไปนะครับเรียกว่า branding นะครับแล้วก็ส่งขายอันนั้นเกิดขึ้นเมื่อ สี่ถึงห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับปัจจุบันนี้ทุกอย่างเนี่ยก็เข้าตามสิ่งที่ท่านพระองค์ทรงทรง ทรงพระราชทานแนวพระดำริไว้นะครับหรือทรงคิดไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นแน่ในสังคมไทยด้วยพระราชวิสัยทัศน์ที่ไกลมากๆเนี่ยผมคิดว่า ทำให้ดอยคำมีวันนี้นะครับแล้วก็เดินก้าวไปอย่างมั่นคงในอนาคตครับก็ช่วยเหลือเกษตรกรจริงๆครับถ้าเห็นว่าเราลงไปในพื้นที่เนี่ยซึ่งจริงๆเต้อาจจะจะพาไปดูแปลงสตรอเบอรี่บ้างนะครับที่เราทำอยู่เนี่ยผมอยากให้ไปดูเพราะว่าตอนนี้ผมทำตามแนวพระดำรินะครับมีพระดำรัสให้กับไว้กับข้าราชการพลเรือนปีหนึ่งบอกว่าให้ทุกคนทำตามหน้าที่ตอนนี้ผมก็สอนเกษตรกรว่าหน้าที่เกษตรกรต้องทำอะไรหน้าที่โรงงานต้องทำอะไรแบ่งแบ่งแยกให้ขาดนะครับจะได้รู้ว่าหน้าที่ของใครต้องทำอะไรครับ
นอกจากนี้โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่หนึ่งฝางยังได้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชในระบบอุตสาหกรรมอันเป็นการสร้างความพร้อมด้านเกษตรอุตสาหกรรมให้เกิดขึ้นในพื้นที่ชนบท อีกทั้งยังช่วยให้เกษตรกรขายผลผลิตได้ราคาสูงขึ้นด้วย ดังเช่นเกษตรกรที่บ้านยางตำบลแม่งอนอำเภอฝางที่ส่วนใหญ่เป็นราษฎรชาวจีนยูนานอพยพมาจากประเทศจีนในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองและได้รับพระเมตตาจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งนอกจากให้อาศัยอยู่บนแผ่นดินไทยแล้วยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพันธุ์พืชและผลไม้เมืองหนาวให้ผู้อพยพได้ปลูกเพื่อบริโภคและสร้างอาชีพ จากพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านั้นคนไทยเชื้อสายยูนานและกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าต่างๆในภาคเหนือล้วนต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
เมื่อก่อนนะคะ ตอนที่พ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายอพยพมาทางนี้ค่ะ ก็คือยังไม่มีอาชีพที่แน่นอนก็คือก็ยังทำฝิ่นทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เมื่อพระองค์ท่าน เห็นถึงความลำบากค่ะ ก็เลยพระองค์ท่านก็เลยให้อาชีพที่ดี เมื่อก่อนก็คือตอนอพยพมาค่ะ ก็ไม่มีน้ำอย่างนี้ค่ะ แต่ในหลวงก็ พัฒนา หมู่บ้านค่ะทำให้เรามีชีวิตที่ดีกว่าที่ดีขึ้นค่ะ ถ้าไม่มีในหลวงเราก็ไม่มีทุกวันนี้ค่ะ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ